หลายคนนะคะมองหาความสุขนะคะจากสิ่งรอบตัวนะคะโดยที่หลงลืมไปว่านะคะความสุขที่แท้จริงนะคะมันต้องเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนนะคะ เอ่อเมื่อเรามีความสุขจากภายในนะคะมันก็จะส่งออกมาถึงภายนอกนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเผื่อแผ่นะคะความความสุขความรักตรงนี้นะคะออกไปให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะและวิธีหาความสุขง่ายๆนะคะก็คือการที่เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เพราะธรรมชาตินะคะทำให้เรามีความสุขค่ะแค่เราได้มาอยู่อ่ะแบบ มีแบบลมพัดเบาๆเราเห็น ต้นไม้สีเขียวแค่นี้ค่ะเราก็แบบมีความสุขอะค่ะมันรู้สึก มันสุขแล้วอะแค่นี้แล้วพอเรามีความสุขใช่ไหมคะมันสามารถที่จะแบบ ส่งต่อความสุขตรงนี้ค่ะให้กับคนรอบข้างได้จริงๆค่ะ ความสุขนะคะมันสร้างแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ เพียงแค่คุณนะคะกลับเข้ามาที่ตัวเองนะคะ ขอให้เราสุขจากภายในก่อนนะคะเดี๋ยวความสุขจากภายนอกนะคะจะวิ่งเข้าหาเราเองค่ะ